สวัสดี FC ทับมานานะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่กันด้วยครับผม ยางยังไม่ออกเลย FC ให้รอให้มืดค่ำนู่นนะครับ FC เนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านได้รักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อสติ๊กเกอร์กันด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูต้นกันนะครับ อันนี้มันก็ออกแล้วนะครับ FC มันออกแล้ว แต่มันออกช้า FC เนาะ ถามคุณมา มันยังไม่ถึงเวลา ต้องสักสี่ค่ำๆ บ่ายโมง บ่าย 3 นี่นะครับ FC ยางมันยังไม่อยากเริ่มออกเลย FC นี่ แต่มันออกอยู่นะครับ FC เนาะ บรรยากาศกันนะครับ มากรีดยางกันด้วยกันนะครับผม ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ กรีดยางนี่กันนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ธรรมะในราชไทยทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับอย่าลืม ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์กันด้วยนะครับผม การกรีดยางกันนะครับผมการลอกคำกันนะครับผม นะครับวันนี้สติ๊กเกอร์หัวใจกันรวมๆนะครับผมมากรีดยางด้วยกันนะครับ ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิปเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม บรรยากาศกรีดยางนะครับผม บรรยากาศกรีดยางด้วยกันนะครับผม นะครับผมที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆมานะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจกันรัวๆมานะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญสติ๊กเกอร์นะครับ กรีดยางกันนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ด้วยครับ ขอบคุณที่ส่งสติ๊กเกอร์หัวใจพลังหัวใจเลิฟๆมานะครับ ฝากช่องโจ้สายลุย อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ฝากแชร์ลงชุมชนให้ด้วยนะครับผม คืนนี้เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดนะครับผม ขออนุญาตกรีดยางกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านในราชธานีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม กรีดยางกันนะครับผม นี่บรรยากาศกันนะครับ ใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม FC เนาะ นี่นะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ